ปิดฉากความหวังของเราไปเลยสำนวนคดี สี่สิบ ปีที่แล้วไม่มีแล้ว สำนวนคดีก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปิดปิดฉากความหวังของเราไปเลยสำนวนคดี สี่สิบ ปีที่แล้วไม่มีแล้ว ต้องไปถามจากตำรวจเก่าแก่ ตะเกียที่ไปถามเขาอะ สิ่งแรกที่เขาตอบเลยก็คือณปี สองห้าสองสี่ ยุคนั้นเนี่ย ลาดยาวเป็นพื้นที่ ที่มีคดีฆาตกรรมเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย นั่นก็เท่ากับว่ามันเยอะจนเขาไม่สามารถที่จะโฟกัสได้เลย อีกอย่างหนึ่งกว่าที่พี่เขาจะมา กว่าที่พี่สินชัยเขาจะมาที่นี่เนี่ย มันก็เกินเวลาที่ เขาไปทำนครบาล นครบาลก็อยู่กรุงเทพใช่ไหมพี่
นครบาลของในนครบาลนครสวรรค์นี่ปะ
อ๋อไม่รู้อ่ะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าเขาเป็นตำรวจตอนปีสองหนึ่งนะแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ในพื้นที่ปะ
เออ ใช่ใช่ ไม่ได้ทำคดีนี้ มันก็เลยโฟกัสยาก ถามว่าตำรวจจะมีกระบวนการ อ่า ดูแลเยียวยาญาติหรือว่าเหยื่อหรือพยานไหม ก็สามารถทำไปได้ เออ ก็สามารถทำได้ สอบเด็ก สอบผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เอาเด็กไปดูแล ผู้ใหญ่บ้านตามหาญาติเด็กมาดูแล ก็ทำได้หมด มันมี ง่ายๆสองช้อยก็คือเขาได้ทำหรือเขาไม่ได้ทำนะตอนนั้น ไม่รู้กระบวนการเป็นยังไงโฟกัสไม่ได้เลย คำตอบจากการมาสอบถามหาสำนวนคดีก็คือเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้ว ยี่สิบ ปีกฎหมาย เขาบอกว่าสามารถทำลายได้แล้วสำนวนคดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็โฟกัสคดีไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นช้อยนี้ก็ต้องถูกตัดไป
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า